เนี่ย นี่ละต้นตำรับแบบเค่งๆอ่ะ เออ หัดให้ น้องๆนี่โอ้ยบ่นี่เลยบ่ได้ใจคนน่ะนะเอ้า
ให้บอสบ่เนี่ย
สุดยอดแบบจะบอกไผกันเลยทีเดียว นี่ละต้นตำรับแบบเค่งๆอ่ะเออเป็นไหนน้อง ห่วย ได้อีหยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ต้มส้มปูล่ะ
ต้มส้มปู ปูนาพร้อมนะไหนตากล้องเอามาเบิ่งก่อนนะ
โอ้ไปได้เนี่ย
ต้มส้มปูนะ
กูเอากันแล้ว
เป็นจังไดเดี๋ยวนะ
ปูตอด
ปูตอด
เปลี่ยนจากน้ำหรือเป็นหยังปูน่ะ
ฮะ
ปูตอด
บ่ไอ้ล้างมาสามสี่น้ำแล้ว
มันเป็น
อะหลังจากน้ำเดือดแล้วอยู่นี่มีหยังแน่น่ะซิ
ข่าตะไคร้ใบบัว
ข่าตะไคร้เครื่องต้มเครื่องต้ม
เครื่องต้ม
เอาปูใส่เลยบ่ไอ้
เอาปูใส่เลย ใส่ในหม้อนี่ล่ะ
นะ เห็ดก็ใส่เป็นดอกเลยนี่แบบพี่
อ่ะเดี๋ยวเขาจะใส่เห็ดแต่ว่ามีอันผักหยังก่อนนะ ซิก
สมปอย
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 ใช่แล้ว
สมปอยอ่ะค่อยเอาเห็ดใส่ครับ เพราะว่า เขาใจเห็ดออกในลายรูปลายที่เปื่อยๆอย่างน้อยว่าต่อไป
เอาใส่กันหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเขาจะรอประมาณจากนาทีตะกล้อง
ประมาณ
ไอ้เอามา
15 20ไป
10 ถึง 20 นาที
เห็ด
รอแค่เห็ดเอ้ยแค่เห็ดเปื่อย
แม่ตัวเขาลืมปรุงเมื่อกี้
อ่ะ ปรุงตามใจมากเลยกับปรุงคือจังต้มส้ม
แม่น
ต้มส้มทั่วไป
ตัวอันนี้
ตัวอันนี้จะมีปลาร้า
ขาดบ่ได้เนี่ย
เป็นจังได
ขาดบ่ได้เนี่ย
เป็นหยัง
เพราะว่ามันจะบ่แซ่บ
ผงนัวแบบเนียนๆ
แม่น ปลาร้า
เอา
เพื่อเพ้น
พี่อยากกับเพื่อเพ้น
บ่อันนี้บ่
เอาน้ำปลาร้าจากอำเภอเพี้ยนครับ หยอดลงไป
คล้ายๆต้มส้มไก่เลยต้มส้มปลาเลยบ่
ก็จะฟิวนั่น
ฟิวเดียวกัน
เพียงแค่เปลี่ยนจากไก่จากปลามาเป็นปู
อืม
แต่ว่ามื้อนี้นี่มีใบส้มป่อยพร้อมนี่
แม่นโอ้อยากได้ไก่เลยเนาะมีใบส้มปล่อยเนาะ
เอา เป็นตะเมื่อยเท่านั้น
หายากมือ
บ่ เอา สุกเรียบร้อยบ่ครูบาบัด
แม่น โอ้แต่ว่าเขาต้องได้ตักใส่เอาเขาเทียบบ่ได้เด้อ
เป็นจังไดมันได้เฮีย
มันหลายเกินไปพี่
มัน
อ๋อใบส้มป่อยแม่
ปล่อยสมปล่อย บ่เป็นใบอันนี้ก้านนั่นไอ้
เป็นบ่
บ่ใบอยู่ข้างใต้บ่
ใบมันเฮียหมดแล้วติ
เอา
ใหญ่ก็
เป็นจังไดก็สมกดน้อง
เออดีอยู่
โอ้คือหล่อแต่ว่ามันเนี่ย
ได้อยู่ครับ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณอีกแล้วนะ
แม่น
แม่น
วาสนาไผน้อเนาะ
แต่ว่าปูเขาได้มาใส่ไอ้
ฮะ
ไอ้ไปจับเอา
แอฟริกาตอนใต้บ่พี่
บ่แม่นน้อง
นี่สิ
ซาอุ
ขั้วโลกอันดามันน้อง
คนอันดามัน บ่แต่จะว่าอันดามันเนี่ยมัน
เอามันสิคือของผู้อื่นเด้
ผู้ใดมาแตะขั้วโลกอนามัยนะผู้ใดสิเป็นจังได
บ่ ป๊าดกูดอก
เอาน้ำใส่เลยพี่
โอ้บ่ฮ้อนหรอกตะก้อง
อ่ะ นี่ละต้มส้มปูแบบเค็งๆ ต้มส้มปูนา
ต้มส้มปูนา
แบบเค็งๆบรรยากาศอยู่ไสของมันนะ
แบบเก่ง วังเดือนห้า
อำเภอบ้านผือ
แม่น
บ่ได้ไทยอยู่บ้านเจ้าของจักเทือ
ครับ แม่นครับเป็นเด็กน้อยนี่ฮู้จักเบิดวังเดือนห้าเขามันผือ
มันแลน
แม่นมาเรียน
มันแลนมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
สมัยตะกี้ข่อยเรียนอยู่มันผือนี่ข่อยออกมาเรียนซุมื้อเด้
แม่นบ่น้อง
แม่น
เอ้า
หมายถึงว่า เรียนออกกำลังกายบ่ไอ้
แลนอย่างอื่นวะน้อง
บ่เรียนออกกำลังกาย
เอ้า บ่เว้าหลายเฮามาต้มส้มปูนาแบบเนี่ย มาพี่น้อง บรรยากาศแบบ ไทยแรงมื้อนะมื้อนี้วันหยังก็
มันสุก
วันศุกร์หยุดยาว3วัน
งั้น
พี่น้องใจเฮ็ดอีหยังแบบเคียงๆลองว่ามาเบิ่งเลย
เอา บอส โอ้กรอบปานกินหนังใช่ กรอบปานกินหนังเนี่ย
ยังไม่หยาบแล้วเด้อน้อง
บ่
เฮามาแกงส้มสไตล์ต้มไก่ว่าต่อไป
มา
อันนี้เห็นยังพี่เห็ดฟางบ่ เห็ดฟางบ่เนี่ย
เฟืองเนาะ
โอ้เฟือง
ฟังเถอะเลยจะพูดมัก
เป็นไงบอสเป็นไง
สุดยอด
โอ้ยใส่สมปอยสมเอาล้ำใหญ่
แซ่บแน่นิดหน่อย
ขอบคุณพี่น้อง FC เนาะมาแวะถามไทยหลายอยู่
แม่น
มาแวะให้กำลังใจพร้อมกันมี
อืม
มีความหอมของกินกับปู
อืม
อยู่ในน้ำนะ
อืม อืม
เนื้อใบสมปล่อยอะพี่
เบิ่งเยอะเมือง
ของน้ำมาดิ
อืม
มันลำบากหม่องบ่ที่บ่แม่นซักโครกนี่ล่ะน้อง
อืม
แม่นบ่
น้ำ
อันนี้ซิกเราเข้าใจดี
บ่ บ้านข่อยให้เช่าอยู่ไอ้
บ่
ข้างละ5 บาทไอ้
เซาอยู่ซิกเอาโดนนี้บัดเนี่ย5 บาทเหรอ
เออ
บ่ได้เข้าแล้วอยู่รอหั่น
จับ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 เลยว่ะ ปูนี่บ่ไอ้
อืม
สมปล่อยของแท้
ไปกินเรื่องกับปอย
แต่ว่าสมป้อยกับสมติ้วนี่มันเป็นยังไงพี่รสชาติของมันคล้ายกันบ่
มันความสมคือกันแต่มันคนละกิน
อืม
เออมึงบอกเลย
ยุบปุ๊บ
สุดยอด
ยุบ
มา ต้มปูเนี่ยต้มส้มปูพายมันสดน้ำเลย
โอ้มีใครแต่ไหน
เดี๋ยว
เออเบิ่งปู
สุดบ่
มันต้องอย่างที่ได้
เลย
อย่างเก่ง
โอ้ใจยุดตัวน้อยอะ
อืม ได้
ตัวใหญ่เด้อ
ได้ที่จะเฮ็ด
เอาบอลเราไม่ได้วัด เรามันคือมูเนี่ยยังกูบ่า
ตัวใหญ่หลาย ตัวใหญ่มันยากคำเดียว
เนี่ ยบอสเนี่ย
อืม
นี่ละ
เอา เอาหืมหืมหืม
บ่ต้องออกก่อน
หืม
อืม
ยำกรอบๆเลย
กรอบปานกินหนัง
อ่ะ ตอนนี้แบบเก่งๆสตูดิโอเดินทางมา กำลังจะถึง100,000 sub แล้วเนาะ
แม่น
เป็นไหน ฝากพี่น้องกดติดตามไว้น้ำครับแต่ละคลิปที่เฮ็ดออกไปผิดพลาดอันใดเนาะ ผิดพลาดที่ยังบางคำเบ้าที่อาจจะบ่ถือใจของทุกคน จังใดขออภัยพี่น้องไว้หลายๆครับสำหรับมื้อนี้หาหม่องสุดยอดหาหม่องลงศูนย์คือเอากันเหมือนกันนะ
เอาเฮ้ย สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
อืม
อืม อืมอืม อืม
แล้วแต่ใครจะสุดยอดนะบอสว่า กูเรื่อยๆคือจังรถเมล์สาย 3เนี่ยว่าท่าน
ยอดโอ้ยอด
กูกินยังไงเจ้
บ่เฝ้าสำนันมันบ่สุด ต้นตำรับแบบเคียงๆมันต้องพี่ดิไอ้
โอ้ไอ้เบิ่ง
ไอ้ดิมันต้องไอ้ดิน้อง
โอ้ไอ้แล้วบ่เลย
มันอยากลงแน่
ไม่หรอกว่า
พี่อ่ะ
สุดยอดไม่จะบอกไปกันเลยทีเดียว
พี่อ่ะ ต้นตำรับแบบเคียงๆว่าเท่าไปเอ้าคือมีหูสอดน้อยเนี่ยบาดเนี่ย
บอ มันถึงยิงพี่
ฮะ
ถึงยิง
ยิงยิง
ถึงยิงถึงยิง
พี่อ่ะ นี่ละต้นตำรับแบบเคียงๆอ่ะ หัดให้ น้องๆนี่โอ้ยบ่นี่เลยบ่ได้ใจคนน่ะนะเอ้า
เห็นบอสบ่เลย
สุดยอดแบบจะบอกไผกันเลยทีเดียว นี่ละต้นตำรับแบบเก่งๆอ่ะเออเป็นไหนน้อง
เต็มหอยบางอย่างนะ
สุดยอดอีหลีพี่น้องบางลีลาบางกิริยาอาจจะบ่สมควรยังไง ฝากกดติดตามไว้น้ำครับแบบเก่งๆมืออื่นอย่างเฮ็ดอีหยังลองว่ามาเบิ่งครับมา เทิร์นสองไปเลย ต่ออีหลี